ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ช่องจำลองลิ้นเงิน
ให้สัญญาณด้วยนะครับ
พาพี่น้องมีโอกาสพาพี่น้องมาเที่ยวชม
อบตเราก็มา ดูแลขบวนนะครับ
งาน
ท่านประธานสภาอบตที่เราก็มา
ปราสาทผึ้ง หรือว่างานแห่ปราสาทผึ้ง
ดูแลขบวน
หนึ่งเดียวในโลก
ท่านรองประธานผู้ใหญ่แดนไทย
หรือหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จังหวัด
ผู้ช่วยหนูจรผู้ช่วย หลายๆท่านร่วมด้วยช่วยกันทุกคน
สกลนครครับ
นะครับ
เป็นงานประเพณีของพี่น้อง ชาวจังหวัดสกลนครทุกอำเภอทุกหมู่บ้านต้องเข้ามาร่วมกิจกรรม ในการแห่ปราสาทผึ้งใน
โชเฟอร์กำลังจะก้าวขึ้น
ทุกๆปีครับปีนี้เพิ่นจัดยิ่งใหญ่ครับ
ใช้บาป
จัดยิ่งใหญ่ปีพ.ศ. 2566 ปีนี้จัดยิ่งใหญ่นี่เป็นขบวน กำลัง ฟ้อน กำลังแห่เข้าไปเพื่อไปตั้ง ที่สวนล่อ หาหรือว่าศูนย์ราชการที่จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง นี่เป็นขบวนแห่ต้นเทียนเข้ามายังบ่เป็นมือแห่ที่ ให้ไล่บ่ทันได้ฮอดแต่ว่ามื้อนี้เป็นเพียง นำขบวนหรือว่านำ ปราสาทผึ้ง นำปราสาทผึ้งเข้ามาตั้งไว้ที่ศูนย์ราชการหรือว่าสวนล่อหา เพื่อให้พี่น้องได้มาชมบรรยากาศเที่ยวงานยามกลางคืนครับพี่น้องนี่เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่ม ต้นดอกที่ต้น ปราสาทผึ้งกำลังแห่เข้ามาครับพี่น้องแห่เข้ามามีนักท่องเที่ยวสาว หนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่ ลูกเล็กเด็กแดงกำลังพากันเข้ามาชมต้น ปราสาทผึ้ง เพราะว่า เป็นหนึ่งเดียวที่ ในโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ที่จังหวัด อุบลราชธานีก็เป็นต้นเทียนพรรษาแต่ว่าที่จังหวัดสกลนครนี่คือเป็น
มาแล้วนะครับโชเฟอร์เดินเชิญนะครับขับรถมา
ปราสาทผึ้งครับพี่น้องแกะสลักสวยงดงามบ่แพ้จังหวัดใดๆในโลกเลยล่ะครับพี่น้องอยากเชิญชมพี่น้องเด้อเชิญชวนพี่น้องที่
ขับรถมา
อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ มาเที่ยวชมบรรยากาศอันนี้คือลานวัฒนธรรม เป็น ประดับไฟ เป็นลานที่ยิ่งใหญ่ ในศาลากลางหรือว่าศูนย์ราชการที่จังหวัดสกลนคร หรือสวนล่อหาเด้อพี่น้องเด้อ ที่รู้จักกันดีเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืน นักท่องเที่ยวมาเขามาชมถ่ายรูปแอคชั่นใส่ บรรยากาศสวยงาม เพิ่นประดับไฟสวยงามอีหลีครับพี่น้องประดับไฟนี่สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีปีนี้ครับ เพิ่นยกว่าปีนี้เป็นปีไฮไลท์พิเศษและจัดยิ่งใหญ่พิเศษ ประดับไฟสวยงามที่สุดครับพี่น้องปีนี้ปี 2566 ที่จังหวัดสกลนคร หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นช่วงประดับไฟสวยงามอีหลีเนี่ยนักท่องเที่ยว ผู้ใดเข้ามาก็ต้องมาชมจุดนี้ครับ มาถ่ายรูปมาเก็บภาพอันสวยงามเพื่อเป็นความทรงจำให้แก่ ตัวบุคคลที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมาก็มาถ่ายบรรยากาศสวยนี่ก็เป็นบรรยากาศอย่าง ในบริเวณงานครับ พี่น้องเดินไปเดินมาชมกิจกรรมร้านค้าสวยงามอาหารการกินหลายหลากครับอันนี้เป็นต้นผึ้งครับเที่ยวชมลานวัฒนธรรมแล้วก็มาชม ต้น ปราสาทผึ้งของเราครับพี่น้อง เพิ่นแกะสลักได้สุดยอดครับโอ้ยงามอีหลีเด้พี่น้องผู้ใดบ่ทันมาเห็นก็อยากเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อช่องจำลองลิ้นเงิน อยาก เชิญพี่น้องมาเที่ยวงานที่จังหวัดสกลนคร งานแห่ปราสาทผึ้ง ครับ อันนี้เป็น บ่ทันได้ฮอดมื้องานแท้ดิเพียงเพิ่นแห่ต้นปราสาทผึ้งนี่เข้ามาจุดบริเวณศาลากลางหรือว่าศูนย์ราชการหรือว่าสวนล.5ที่พี่น้องรู้จักกันดีเนาะเป็นสวนกว้างขวางครับพี่น้อง จัดไว้ อลังการยิ่งใหญ่ ยามกลางคืนก็มีการฉลองครับ เวทีกลางก็มีแต่ละคืนก็จะมีหมอลำดังๆมีนักร้องดังๆเวียนเข้ามาแต่ละคืนครับมา มอบความสนุกสำราญให้พี่น้องที่เขามาเที่ยวงานได้ชมได้ เที่ยวได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะพี่น้องเนาะหลายเวที เวทีของ นักศึกษาหรือว่า พวกคณะโปงลาง คณะวิทยาลัยต่างๆนี่ครับกำลัง ทำการแสดงอีกเวทีหนึ่งครับนี่จุดนี้คือเป็นจุดของนักศึกษา ที่กำลัง เล่น บรรเลงกิจกรรมให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นครับไผไปมาก็ได้ชมได้ม่วนได้ซื่นเป็นของนักศึกษาครับ อันตรงทางด้านนี้ก็เป็น ถนนใหญ่กว้างให้นักท่องเที่ยว ได้เดินแบบสะดวกสบายครับบรรยากาศสวยงามรับชมตรงนี้เป็น บริเวณ ด้านข้างของเวทีนักศึกษากะจะมีการประดับไฟสวยงามครับนี่มีพระจันทร์ขึ้นมากำลังสวยงามครับ อันนี้ประดับไฟได้สุดยอดครับหาชมบ่ได้ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อนี่คือ ลานวัฒนธรรม จังหวัดสกลนครปีนี้เพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่ประดับไฟอันสวยงาม มีนักท่องเที่ยว บ่ว่าสิเป็นชาวต่างชาติ เพิ่นก็ ได้ยินกิตติศักดิ์ของจังหวัดสกลนครว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ ประดับปราสาทผึ้งได้สวยงามหนึ่งเดียวในโลก ไผๆก็อยากเข้ามาชมเนาะพี่น้องเนาะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายทำ เก็บรูปอันสวยงามไว้ถ้าเป็นที่ระลึกของ ตัวท่านเองที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นลานใหญ่ครับใหญ่กว้างขวางครับพี่น้อง บ่ ว่าสิ ไปทางใดครับก็สะดวกสบายเพราะว่าบ่แออัด เป็นสถานที่กว้าง นักท่องเที่ยวสบายใจครับอยากนั่งอยู่มุมใดอยากเที่ยวมุมใดอยาก action ใส่รูปใดก็เป็นน่าถ่ายน่าชมน่ามาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ บรรยากาศสวยงามที่ ลานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ งาน ปราสาทผึ้ง หนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดสกลนครครับอันนี้ก็ มีนักท่องเที่ยว คนครับมีนักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาชม ในบริเวณงานครับ อันนี้คือเป็นจุดวัฒนธรรมอีกบ่อนหนึ่งมีนักศึกษาเข้ามา เที่ยวมาต้อนรับนักท่องเที่ยว เข้ามาเป็นเชิญชวนพี่น้องร่วมสร้างน้ำทำบุญครับ ไปมาก็แวะ มา ร่วมทำบุญผู้ละ5 บาท10 บาทแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นบริเวณ ลานวัฒนธรรมที่จังหวัดสกลนครจังซี่ก็พาลูกพาเต้าจูงแขนลูกจูงแขนหลานพามาเที่ยว ได้มาเที่ยวในงานนี้ก็ถือว่า เป็นงานที่ สุดยอดอีหลีพี่น้องผู้ใดบ่ได้มาก็ถือว่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อปีนี้เด้อ ที่จังหวัดสกลนครเฮานี่เพิ่นจัดทุกปีครับยามกลางเว็นก็มีการแข่งเรือ ครับเดี๋ยวช่องจำลองลิ้นเงินจะเก็บบรรยากาศการแข่งเรือมาให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ ชมบรรยากาศในบริเวณงาน
ด้วยใจ
ที่ลานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยามกลางเว็นก็สิพาพี่น้องไปชมการแข่งเรือ ยาวโอ้ หนึ่งเดียวในโลกคือกันครับแข่งเรือในที่จังหวัดสกลนครสนามใดสนามใดก็ต้องมาประลองกันที่จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ฝากไว้กับพี่น้องว่าให้ชมตอนที่2คือบุญแข่งเรือการแข่งเรือกันแล้วกันเนาะ ครับอันนี้มาฮอดนักท่องเที่ยวเดินทางมาฮอด ป้ายอันสวยงามที่งานประเพณี จังหวัดสกลนครของเฮาครับพี่น้อง เนี่ย ประดับไฟคักอีหลีเด้พี่น้อง สุดยอดอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ งามคักงามแน่บ่ว่าสิเป็น มุมซ้ายมุมขวาว้ายอลังการงานสร้างอีหลีเด้ ครับ นี่คืองานประเพณีปราสาทผึ้ง จังหวัดสกลนคร 2566 ครับพี่น้อง เนี่ยเป็นจุดไฮไลท์สำคัญอีกบ่อนหนึ่งครับป้ายนี่ก็เฮ็ดได้ประดับไฟได้สวยงาม ประดับด้วยโคมไฟอันสวยงาม โอ้ยสะอ่อนหลายสะอ่อนหลาย ครับ มีหนุ่มมีสาวพากัน จูงผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็พากันมาถ่ายรูป ในบริเวณนี้ครับถ้าผู้ใดบ่มาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ บรรยากาศ ที่ลานวัฒนธรรม งานประเพณีปราสาทผึ้งที่จังหวัดสกลนครโอ้มีสาวๆมาเต้นใส่เสียงเพลงพี่น้อง <laughs> อันซ่อนอันซ่อนครับม่วนหลายผู้ใดได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยม่วนหลายม่วนหลาย ครับนี่คือที่สกลนครนะครับ
ริ้วรอย 84 ปีก็ได้ส่ำนี้โอ้ย
ค่ะคักแล้วเด้นี่สุดยอด
ไปหาโลดนำบ้านนี่หมดบ้านนาคุณก็แม่นยายละยืนกว่าหมู่
ค่ะ
สบู่อิหยังครับคุณยายไทย
สบู่บีทิพย์
ดีทิพย์เนาะ
ดีทิปดีทิปค่ะ
ดีดีบ่แม่นบี บีมันน้ำผึ้งเนาะ
จ้ะอันนี้บีอันนี้ดออีดีดีดี
สบู่ดีทิพย์ ดีทิพย์
ภาษาอังกฤษก็รู้จักอยู่
ครับ
ค่ะ
เด้อเพราะว่า
ค่ะค่ะ